มาคลิปนี้เราก็ จะพามาขึ้นรถกับหมอตาลหน่อยครับ มาสัมภาษณ์มาถามหน่อยว่ามาวิ่งอยู่นี่ได้กี่วันแล้ว อ่ะโอเคครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เล็กดัมซิ่งครับ แล้วเราก็จะพาขึ้นรถกับหมอตาลหน่อย อู้ เพื่อนหมดเลย โอ้สวัสดีครับ โอ้ พาขึ้นรถกับหมอตาลหน่อย อู้ มาวิ่งอยู่นี่ได้กี่วันแล้วพี่
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด วันที่หนึ่ง ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ห้าวันแล้ว โอ้
นี่เทียบ
ปาด
นี่สุปีอัมไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ใส่จวดสู้ใส่จวดไม่ได้
โอ้ใส่จวดสู้ใส่จวดไม่ได้เลยอะ
จวดจวดจริง อึดจริงๆใส่จวด ถ้ามาอึด
อึดเลยอ่ะ มาวิ่งอยู่นี่ห้าวันแล้วครับพี่ตาล ได้วันละกี่เที่ยวพี่
ได้น้อยเพิ่งเริ่มไงมันยังไม่ค่อยคล่องวันนี้แหละคล่อง
ใช่ไหมถ้า
วันนี้ก็น่าจะหนักสุดแล้ววันนี้น่าจะได้ ดูว่านี่ยังไม่เที่ยงก็ได้อยู่ประมาณยี่สิบห้าแล้วเนี่ย
ยี่สิบห้าเที่ยวแล้ว
อ่าตอนนี้ยังไม่เที่ยงเอากี่โมงสิบเอ็ดโมง
ป้า
เอาสิบเอ็ดโมงได้ยี่สิบห้าแล้วเอา
ยี่สิบห้าแล้วอู้
เอาไปคิดดูเอาอันนี้วันนี้มันคล่องสุดแล้วก็คือเมื่อวานก็คล่องแล้วแต่มันติดตรงที่น้ำมันผมหมดพอดี
บอก
รอเอาน้ำมันมาส่งอยู่
อ๋อ
แต่ไม่มันไม่นี่ผมก็ได้หกสิบมันเขาแล้ว
อ๋ออู้ได้วันละห้าสิบหกสิบเลยเหรอพี่
วันนี้พร้อมแล้ว อีกอย่างเมื่อวานผมทำทางด้วยทั้งวันเลย
อ๋อ
รอน้ำมันไงน้ำมันไม่มาสักทีสาย จอด
จอด
ไงต้องคนเดียวแต่ต้องก็วิ่งอย่างว่าเลย
อ๋อ
วิ่ง
น้ำมันวันละกี่บาทพี่
ห้าร้อยอย่างมาก
อู้ห้าร้อย
วันห้าร้อย
วิ่งเทไม่ไกลเนาะแค่นี้เอง
อันนี้สองวันแล้วเมื่อวานกับวันนี้รวมแล้ว ห้าร้อยบาทประมาณนี้แหละกะเฉลี่ยไปเลยเผื่อไปเลยยังไม่หมดหรอก
อืม
ดูอ่ะ
อู้ใส่เยอะเนาะ
เฮ้ย ไม่เคยแบกหนักขนาดนี้หรอแต่ดินเดินนี่โคตรหนักอะ
ใช่ไหม
ตั้งแต่ขับรถคันนี้มายังไม่เคยได้เจอความรู้สึกแบบหนักแบบนี้เลย
อู้
ไอ้หนักแบบสุดๆแล้วมันกระเพื่อมด้วยเหมือนขนน้ำมันแหละ
อ่า อ่า
เวลาเราตีโค้งเห็นไหมมันจะเลี้ยวไม่ไปมันสไลด์ปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดไปเลย
ครับ
มันกระเพื่อม
อู้
เหมือนขนน้ำมันเลยเหมือนรถน้ำมันเหมือนรถน้ำอ่ะ
แต่ แต่ใส่แต่ใส่เยอะจริงครับ
ดูมันหนักกว่าดูสุดสุดหมดเลย
อืม
แนบแอนลงล่างเลย
แอนลงล่างอ่ะ จานบอกโอ้โห
แต่เน็ตไทยหักโหดเรียบร้อย
ไม่เหลือใช่ไหม
แต่รถแค่รถกี้ว่ะอึดอึด
อึด
เดี๋ยวเราอึด ไอเราทำมือแกไม่ได้นี่พังเลยดิ
<laughs> เออพังแล้ว
ไม่ยอมรับมันแกออกรถเขาออกแบบมาแบบยังไงไม่ เชื่อว่ารถออกแบบมาดีอ่ะเอาเชื่อเลยอ่ะ แกดิ้นแต่ละทีโอ้ตกใจเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ผวาเลยเนี่ย
อืม
ผมดิ้นแบบนั้นเรียบร้อยเลยขาดครึ่ง
อืมโอ้แต่แกถ้าติดลมนะ
ไม่แต่รถรถแกมันออกแบบมาแบบยังไงมัน safe ดีนะ ยอมรับ
แต่ถ้าแกดิ้นแต่ละทีแต่ละทีอ่ะอู้ถ้าเป็นเพาล็อกกี้นี่ไม่ได้น่าเปลี่ยนหรอก
เหนื่อย น่าใช่ถ้าเราคิดกันเลย
<laughs> ขาดหมดอะ กระจุยหมดอะ
นี่พาลงสระ
หืม
เนี่ยพาลงสระ
ขาลงสระ พวกเขาถมเต็มนี่แล้วพี่
ไม่มีเทเทเต็มหมดแล้วเทฟรี
ใช่ไหม พี่ตาลบอกตั้งแต่ออกรถมามีครั้งนี้แหละแบกหนักสุดครับ
หนักสุดขับแรงไม่ได้ด้วย
อู้ลื่นครับ โอ้โห ได้แค่นี้แหละ
พอสามรอบแล้วน้ำมันเยอะ
<laughs> โอ้โหรถที่ใช้ดันก็หกหกหนึ่งศูนย์ครับฟอร์ด เอาแล้วพี่ต้อมไปไหน
ไม่รู้ มันเสียงอะไรก็แก๊กแก๊กมันอยากสงสัย ติดกระบะเกือบครึ่งมา แต่ไม่อยากเสะ
ติดดูดินอย่างเงี้ยติดดีมากอ่ะ
โอ้เสะก็ติดอย่างเงี้ยแค่ไม่ อีกอย่างรถตู้ระเบิดอ่ะ แทนที่แกจะ แทนที่จะเอาดินแห้งใส่ฝาท้ายก่อนอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอาที่เขาเอาโคลนใส่
อ่า
ตัวอย่างว่าไอ้ตรงไหนถอยเทแล้วฉันอย่างเงี้ยเรียบร้อย เนี่ยไทยตายไม่พอรถเกมกันเองอ่ะ
เออ
บางสนุกกันเองอ่ะตายหาเลย
ตาย
แต่ก็ต้องไม่กล้าบอกเขาเนาะไมโคร เราไม่กล้าบอก ยังไม่รู้จักชนิด ถ้ารู้งานจริงอ่ะรถฝาท้ายระเบิดมีสองคันมีอาร์มกับไอ้พี่อับ
พี่อ้ำ
สองคันก็คือไม่ค่อยตีฝาท้ายประมาณเนี้ย
อืม
แล้ว แล้วมันระเบิดเนี่ย ก็คือไมโครก็ต้องแบบว่าอย่างน้อยเอาดินแห้งกั้นฝาท้ายใช่ไหม
กั้นกั้นท้าย
ใช่สักสองปุกี้หรือปุกี้เดียวก็ได้ให้มันกั้นหน่อยไม่ให้มันไม่ให้มันไหลลงมา
ครับ
แล้วก็เอาดินโคลนใส่ อันนี้อะไร เนี่ยเทแปลงเนี่ย วิ่งตามนี่เขานี่ก็ตายเลย เหยียบจนโคนน้ำมันหมดทีละร้อยสองร้อยเนาะ ก็จะออกแต่ละแผลนะ
พี่ต้อมจอดแล้ว ดังก็หัวเหรอ
ไม่รู้อะไรของมัน
ยี่แดดยี่แดดเหรอ
มันเริ่มกังวลแล้วไงเพราะว่ามันหนักแบกหนักจริง
อืม ยังหนักพี่
เฮ้ยผมวันหนึ่งถ้ารู้สึกจุดไหนผมยกถอดจอดเลยแหละดูก่อน
เออ
กลัวไป
อู้
กลัวมันขาด
แบบว่า
หนักจริง
ใส่จนล้นอ่ะ
ใส่จนแบบจนดูหกเต็มถนนนะเอาใส่หกเต็ม
ใช่ ใช่
เอามันสุดๆเอาง่ายเอามันสุดๆแต่คือไม่เป็นไรแต่แบบแค่แต่คนขับรู้จัก
เออสุดๆอ่ะ
save เอา ถ้าคนขับไม่ save ก็อย่างว่าแหละ พลาดมาก็
พลาดมาก็เรียบนี่เลย
คนพลาดเบาก็ดีไป
ครับ
คนพลาดหนักก็ไม่คุ้มอ่ะ
หนักก็ดีไม่คุ้ม
ไม่คุ้มราคาทอยดีเนาะ มันไม่ใช่ราคาที่ว่า
สมเอ้ย แต่ชายไปเล่นนู่นแล้ว
ไหน
นู่นนี่
ต้องเจ้าแก่มายืนเลยที่กล้าลงไปแกกลัวเลย
แกกลัว
โอ้มันก็เพื่อมแบบนี้เลยนะ
บูบาบูบาเลยใช่ไหม
เป็นคลื่นเลยอ่าเป็นคลื่นแบบ มันเป็นคลื่นแบบ ยังไงล่ะมันเลื่อนของมันเองเลยแผ่นดินอ่ะ
เออ
อุ้ยน่ากลัวจังเนาะ
ดูอ่ะเต็มพิกัด
เต็มเปี้ยอะไรเต็มกิ๊ก
เต็มเปี้ย
นี่เต็มกิ๊กเลย เนี่ยตั้งรถมันต้องตั้งตรงๆสิมันตีโค้งทำไม
โอ้ เรียบร้อย
ใครพี่อำ ดีแล้ว ซีเทียแล้วผมอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
จมมันนะ
แกเริ่มงานก่อนแต่ว่าแกพอดีแกถอยลึกไป
อืม
แล้วทีนี้รถแก เทดินไม่ค่อยออกอ่ะ
ใช่เหมือนมันมันอันนี้ไง
มันเลยออกไม่ไหว ใช่แล้วรถมันแกยกไม่ได้ชันอ่ะแล้วเทไม่ค่อยออก
อ่า
แล้วแล้วเอียงงั้นปั๊บใส่เกียร์หนึ่งไม่เข้า
ใช่
ต้องใส่เกียร์สองอย่างเดียวแล้วออกไม่ไหวมันก็เร็วเกินมันก็ฟรีอย่างนั้น
มันก็เลยอ่า
save เกียร์มันอะไรไม่รู้พัง
แกเปลี่ยนลูกใหม่มาแล้วยังเป็นเครื่องเก่า
อันนั้นไม่รีบออกมาทำงานเนาะเห็นอย่างนี้เนาะ
โอ้ออกมาแล้วมั้งเนี่ยเอาหัวลงแล้ว
ใช่ไหม
เนี่ยหลบหัวแล้ว
ดูผมโดนเลยนะ เมื่อเช้าโดนเมื่อวานตอนเย็นโดนยัง โอ้โห พัวเพียพัวเพียร่วงอ่ะพัวเพียตลอดทางตลอดประมาณเจ็ดแปดเที่ยวตอนเย็นอ่ะ
วะ
โอ้ ผมจนแบบโอ้หาหาก็บอกอัดก่อนไหมไม่ไหวแล้วกลัว
เออ
กลัวมันแบบร่วงลงดินอ่ะรถอ่ะกลัวรถอ่ะมันติดดินเลยอ่ะ
ใช่ เออ
โอ้โหเมื่อวานโดนหนักมากนู่นคนตรงนั้นมันมันแบบหมาดๆแล้วมันใส่แบบได้สูงอ่ะ
เออ
มันกระเพื่อมก็จริงแต่มันไม่ร่วงอ่ะมันแบบร่วงยุร่วงไปไปไปแต่มันเลื่อนไปเลื่อนมาคราวนี้ขับไปก็เหมือนกับรถน้ำมันเงี้ยบึ้งบึ้งบึ้งเออมันดันไปดันมา
มันไม่ร่วงอ่า เหมือนเออมันบึนบึน ถ้าเราเบรกปุ๊บมันยังกระเพื่อมอยู่นะ
ดูใส่โง่ เหยียบขี้เจ้าของอะไรไอ้ที่ร่วงลง
ใช่ใช่มันร่วง พี่อินดี้ สายจมครับ
ตรงนั้นที่เดิมเลยเมื่อเช้าตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม
ที่เดิมเลย เหยียบขี้ตัวเองแหละถอยไปก็ทีแล้วก็เหยียบไอ้ที่ตัวเองที ไม่รู้ว่ามันลาดไงมันเป็นทางลาดไงถอยเราไปถึงลึกทำไมเอาแค่ดินขาวๆที่รถไถดันออก
ครับ น่า
อย่าถอยจะถึงไงดินเปียกของแก กะตะกุยขึ้นมั้ง
ไม่ขึ้น
กุยขึ้นไงโยกดำเทไม่หมดเนาะเทเพราะมันค้างดำเพราะดำเกเทไม่ได้
อืม ข้างดำ
หวานนำทางทั้งวัน
กลัวจะอยู่ใช่ไหมพี่
สายจวดเนาะมีแต่คนจวดพังเร็วเนาะ ไม่ยอม save ถนนเลยเห็นว่ามีรถไถอ่ะสุดท้ายรถไถตามทางก็มีแต่ผมทำ
<laughs>
ไอ้ผมก็ไม่ปล่อยให้เขาทำนะเขาทำเขาไม่เราวิ่งไม่สนุกเหมือนเดิม
ครับ
เลยทำเองเสียเวลาทั้งวันเลย ได้อยู่สี่สิบเอ็ดเที่ยว
โอ้โหพออยู่
น้ำมันรอน้ำมันอีก นี่วันนี้พร้อมทั้งวันเลยเขาดูจะได้กี่เที่ยว ลองวัดทั้งวัน
อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสี่สิบใช่ไหมพี่
ไม่มันไม่อยู่หรอกไม่ต่ำกว่าห้าสิบหรอกเอา
อ่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบ
คิดดูตอนนี้มันก็จะตกไปเท่าไหร่แล้วจะจะใกล้อีกสักหน่อยก็สามสิบเลย
อ่า อันนี้
ใส่เยอะเฉยวิ่งไม่ได้เร็วถ้าใส่ปานกลางแป๊บเดียวแหละวุบวับวับ
ครึ่งวัน อืมใช่
ดีไม่ดีเจ็ดสิบเที่ยวหรอก
อืม
แต่นี่เยอะเกินแล้วตอนนี้มันรอเวลากันช้าหน่อยก็คือเราไม่กล้าวิ่งเร็ว
อืม
ดูใช่ไหมถนนจะเป็นขรุขระจากถนนเรียบๆไม่ใช่ไม่ใช่ยุบนะเศษดินเราตกไป
เออ
เราก็เหยียบไอ้ขี้ตัวเองมันเลยแข็งปั๊บมันขึ้นเนินเออมันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันไม่เรียบ
เอออยากแข่ง เออ
มันมันถนนไม่ได้ยุบเลยนี่ แต่ขี้เรามันขึ้นมาเป็นกอง
ใช่มันเป็นดินแข็งที่มัน
อ่า ใช่แล้วมันก็
ที่มันร่น
สะเทือน วิ่งเร็วไม่ได้ด้วยอ้วนแน่ครับ
โอ เคครับเดี๋ยวเราพาจะลงดูหน้างานครับผมดูที่เท โอเคครับไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ